สวัสดีครับ ผมนายอดิศรมีมุข รหัส หนึ่งศูนย์สอง ห้อง สี่ นะครับ วันนี้จะมาท่องคำศัพท์สมรรถภาพทางกาย ห้า คำนะครับ คำที่หนึ่งครับ T R A I N I N G นะครับ training แปลว่าการฝึกนะครับ คำที่สองนะครับ E X E R C I S E นะครับ exercise แปลว่าการออกกำลังกายนะครับ สาม นะครับ W O R K O U T นะครับ workout แปลว่าการออกกำลังกายนะครับ สี่ นะครับ P H Y S I C A L นะครับ physical นะครับ แปลว่าทางทางกายภาพนะครับ H E A L T H Y healthy แปลว่าสุขภาพนะครับ คำสุดท้ายคำที่ห้านะครับ P E R F O R M A N C E performance นะครับ แปลว่าสมรรถสมรรถนะนะครับ ขอบคุณครับ